นุ่นรมิดา งัดวิชาอ่อยสามี หลุยส์ สก็อตก็เล่นด้วยแต่คนทำกลับเขินหนักมาก มักใช้เวลาว่างหากิจกรรมต่างๆทำร่วมกันอยู่เสมอสำหรับคู่ของนักแสดงสาวนุ่นรมิดากับสามีหนุ่มหลุยส์ สก็อตที่ผลัดกันเติมความหวานให้ชีวิตคู่ได้อย่างลงตัวจนกลายเป็นคู่รักขวัญใจใครหลายคน ล่าสุดนุ่นรมิดาก็ได้เผยคลิปน่ารักๆเมื่อเธอได้ตัดสินใจเล่นติ๊กต็อกเป็นครั้งแรก
วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา
ซึ่งก็ได้เลือกคลิป skill การอ่อยผู้ชายโดยที่หลุยส์
มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว
สก็อตนั่งอยู่ข้างๆให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆเขาหันมามองคุณ
แต่ดูเหมือนงานนี้เจ้าตัวจะต้องเขินเองเมื่อถูกสามีจู่โจมจุ๊บที่ปากเบาพร้อมส่งยิ้มบางๆมาให้
ให้คุณรีบมองต่ำ และมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนี
ซึ่งนุ่นรมิดายังได้เขียนแคปชั่นไว้อีกว่า
และหันมาดูเขาอีกที
เข้าใจละแฮชแท็กติ๊กต็อกมันรู้สึกยังไง
ทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่
แฮชแท็กนี้ครั้งแรกรู้สึกเขินหลัวมากแฮชแท็กว่าไปหลัวเล่นด้วยนะทำเอาแฟนๆ
ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขา
ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์แซวในความน่ารักของคู่นี้กันอย่างรัวๆ
ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆ เขาหันมามองคุณ ให้คุณรีบมองต่ำ และมองสบสายตาเขาอีกครั้ง เขามองคุณอยู่ ให้รีบมองหนี และหันมาดูเขาอีกที ทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่ ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้ว ให้คุณรีบหลับตา หยุดลืมตา มองเขา ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก